อันนี้ทำอิฐเนาะอันนี้เว้าให้ฟังว่า เป็นหยังถึงมาเฮ็ดคลิปเนาะ ก็ได้ แรงบันดาลใจมาจาก una studio เนาะ เพิ่นก็ไปใดมาใดเพิ่นก็ถ่ายมาให้เบิ่งหั้นนะ นี่ก็เลยว่าอยากที่ว่า เผยแพร่ชีวิตคนลาว ที่อยู่ในไทยว่าวิถีชีวิตเป็นแบบใดวะนี่ ก็อยากให้ ลองติดตามแล้วก็ ลองเบิ่งเนาะว่า คล้ายๆว่าเบิ่งเป็นประสบการณ์ชีวิตเนาะ ว่าหม้องหั้นหม้องนี้เป็นแบบใดแบบนี้ข้อยก็อิพยายามไปใดมาใดก็อิพยายามถ่ายมาให้เบิ่งเนาะว่า มันก็ เห็นคนเขามาเบิ่ง วิถีชีวิตแบบนี้แล้วมันก็ เนาะหน่อยหนึ่งเนาะไปใดมาใดก็ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะก็ลองติดตามไว้เด้อ ข้อยก็ถ่ายมาให้เบิ่งไปตลอดละเพราะว่าข้อยก็เป็นคนที่ เดินทางบ่อยคือกันอันนี้ก็เป็นทาง ข้ามแขวงแล้วนะจากแขวงอุตรดิตถ์ก็อีไปแพร่ อันนี้เป็นทางสายเอเชียนะทางข้ามแขวงของประเทศไทยเนาะ มันก็เป็น แบบ one way เด้บ่แม่นรถวิ่งสวนกันไม่มีหม้องกั้นไว้มั้ยเนี่ยมันก็ ปลอดภัยระดับหนึ่งเนาะบ่ต้องกังวล ไว้มีรถสวนมาตำเนาะ อันนี้ก็ หน่อยนึงส่วนมากก็เป็นแบบนี้เป็นตลอดนอกจากว่าทางอีแคบแพร่ก็อีสวนกันหน่อยนึงอันนี้เป็นทางข้ามแขวงเนาะมันก็อี กว้างๆหน่อยนึง <laughs> ก็ขับ สะดวก ถ้า คนลาวทางใดขับมา ฝั่งไทยเนาะมันก็กลับข้างกันเนาะ ไอ้ไทยชิดซ้ายกับลาวชิดขวาแต่ว่าขับไปเบื้องนึงก็อันนี้ชิดละ อันนี้ก็ มืดครึ้มแลมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นบง พักรถเนาะ อันนี้60อยู่ข้างหลังก็บ่ได้ใบเลขเด้อนะอันนี้เป็น เขาเตือนว่ามีกล้องจับ ความเร็วอยู่ว่าให้ขับบ่เกิน60มันแต่ว่า ส่วนมากมันขับเกินอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเป็นทางลงเขาเนาะ ถ้ามาจับปั๊บกันนี้โอ้ยรวยก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังละปรับอย่างเดียวเลย ไอ้60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้มันหายากละแต่ละคนซัดกัน ทางแบบนี้แด่เนาะ แต่ว่าแถวนี้ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยเด้อเพราะว่าส่วนมากจะเป็นรถกับรถบรรทุกรถใหญ่ๆรถเมล์หรือว่ารถตู้หลายกว่า เพราะว่าเป็นทางลงเขายาวเนาะถ้าให้บ่ชำนาญแด่ ก็อีเกิดปัญหาแด่สำหรับเกียร์ธรรมดาบ่เป็นหยังเนาะส่วนมากสิเป็นกับเกียร์ออโต้ที่ว่า มันบ่ได้ชิฟลงมานะ ชิฟเกียร์ลงมาเชนเกียร์ลงมาเพราะว่าบางคนก็บ่รู้จักเนาะว่าเชนเกียร์ลงแบบใดเพราะเป็นออโต้ก็กดใส่ D อย่างเดียวก็เหยียบ คันเร่งเหยียบเบรกอย่างเดียวทีนี้ก็เป็นปัญหา อันนี้ก็เป็นวิวข้างทางของเพิ่นเนาะ ข้างหน้าก็เป็นทางที่เพิ่นสัญจรกันละแต่นี่ก็ร้านค้าก็อียับเข้ามาอยู่ข้างในหน่อยนึง ส่วนมากก็อีเป็นต้นสักเนาะแถวนี้ต้นสักหลายหลายไอ้ชาวบ้านพวกนี้ก็มีอาชีพจะเป็นต้นสักปลูกเดียวละถ้าเป็นต้นสักที่อยู่ตามธรรมชาติก็ตัดบ่ได้กันส่วนมากก็จะเป็นต้นสักที่เขาปลูกไว้แล้วก็มาเฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นรายได้ให้ชาวบ้านเนาะเพิ่นก็อีมีบ่งไว้ให้ขายยิ่งขึ้นไปในตัวจังหวัดแพร่ตรงนึงนี่ก็สองข้างทางนี่เต็มไปไอ้ด้วยผลิตภัณฑ์ไม้สักแล้วเนาะอันนี้เป็นข้าวผึ้งเนาะมีบ่งให้ถ่ายรูปพร้อมทางในก็จะเป็นร้านขายอาหารร้านขายเครื่องร้านขายของที่ระลึกก็มีผลไม้ตามฤดูกาลมาวางขายอยู่คือกัน อันนี้ก็เป็นไอ้ทุเรียนน้อยเนาะทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเนาะเพิ่นเขียนไว้ว่าพันธุ์ตะมุตะมิมันมีบ่เนาะ <laughs> ก็สร้างตั้งชื่อตั้งสร้างเขียนมาไว้ให้คนสนใจนะที่จริงบ่มีพันธุ์ตะมุตะมิแต่ย้อนว่ามันโดยน้อยแล้วมั้งเพิ่นเอิ้นว่าตะมุตะมินี่ก็เป็นหอมข้าวเนาะอันนี้ก็เป็นไอ้ผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนั่นแหละเอามาใส่ขวดขายวางเป็นระเบียบเลยอันนี้ก็มีปิ้งไก่แต่คนไทยบ่ค่อยกินเป็ดเนาะคนนะภาคเหนือมีอยู่แต่ว่าน้อยส่วนมากก็เป็นไก่หลายกว่าอันนี้ก็เพิ่นก็ไอ้ที่เป็นคดๆอยู่นี่แฮเป็นไส้อั่วเดี๋ยวไส้อั่วก็บ่รู้ว่าไอ้ทางลาวเพิ่นก็เอิ้นว่าจั่งใดไส้อั่วก็คือเอาหมูเอาเครื่องหยังยัดเข้าไปในไส้หมูอีกทีนึงแล้วก็เอาไปย่างบัดนี้อีคล้ายๆกับหม่ำนั่นล่ะแต่ว่าอันนี้มันอีรสชาติบ่กันมีตำลาวพร้อมลาวมาฮอดที่เลยตำลาวก็มีว่าไปในประเทศไทยนะตำลาวตำลาวก็คือใส่ปลาร้าตำไทยก็คือบ่ใส่ปลาร้าละแต่ส่วนมากก็คนไทยก็กินปลาร้าก็หลายได้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภูเขาเนาะมีหมอกหน่อยนึงวันนี้ก็ครึ้มๆฝนตกบ่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกบ่แถวเนี่ยแต่อันนี้เป็นภายในร้านอาหารของเพิ่นอันนี้ก็สั่งกาแฟมากินละแก้วหนึ่ง45 บาทนะเป็นกาแฟไอ้ธรรมดาเนี่ยมันก็มีเอสเปรสโซ่มอคค่าอเมริกาโน่คือกันหมดนะก็ไอ้ร้านกาแฟเนี่ยมีลาเต้นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศของภูเขา <laughs> อันนี้ก็ เนาะ นี่เว้าเรื่องทำคลิปนะ บางทีก็มันก็มีคอมเมนต์มาแล้วว่า คนไทยกับคนลาวนี่ก็มักอีแขวะกันตลอดเนาะแต่อันนี้ก็อยากให้เห็นว่า บางทีมันก็อยู่กันได้เนาะด้วยความเข้าใจนะมันมีคนบ่กี่คนละคนน้อยน้อยน้อยคนมากที่มีความคิดแบบอันนั้นแท้ๆนะ ส่วนมากก็เป็นไปตาม เขาเอ่นว่า คิดซะใดก็ บ่รู้ ก็ต้องแค่กันก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็บ่ต้องซีเรียสแล้ว <laughs> บางทีก็ เนาะเราก็ต้องเข้าใจว่าเป็นสิทธิของเขา นี่เราก็อยู่ตามสิทธิของเราที่เราพึงมีนะว่าเถอะ เสรีภาพของเราเราไปไหนก็ได้เราอีกินหยังก็ได้ เราอีซื้อหยังก็ได้เราอีขายหยังก็ได้ บรรยากาศมันก็เป็นแบบ อยู่ในอ้อมเข้าหน่อยแถวเนี่ย ถ้าขึ้นไปตึมหน่อยก็จะเป็นพวก ลำปาง เชียงใหม่เชียงรายไปแบบนั้นอันนี้อยู่กึ่งกลางเป็นจุดพักรถเขาก็มีจุดพักรถให้อยู่ ตลอด ให้แคมทางเลยอันนี้ก็เป็น พักรถแล้วก็มีค่ายกาแฟค่ายอย่างนั้น ไป มีผลิตภัณฑ์ไว้นี่แหละอันนี้ก็คือเฮ็ดจากไม้สักอ่ะเขาเอ่นว่าทางนี้เขาเอ่นว่าขั้นโต๊ก อันนี้ก็เป็นออมสินมันใช้เงินนะฮะมีฮีล็อกให้หอม ก็มีซากน้อย ไอ้โคกน้อย เฮ็ดจากไม้สักนะฮะ ส่วนมากก็เป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านที่เขาเฮ็ดเอง อันนี้วิธีจ่ายการจ่ายเงินก็จ่ายบาร์โค้ดไปเลยสแกนไปเลยบางคนนะบ่ต้องใช้เงินสด ซื้อแล้วก็สแกนปั๊บ อันนี้ให้เป็น แม่ค้านะแม่ค้าเฝ้าร้าน เว้านำก็เว้านำนะ เนาะ นั่งโตแข่งอยู่บ่รู้ซะใดบ่รู้มาจากใดนะ เว้าหยังก็บ่เว้านำ <laughs> นี่ก็เป็นพวงกุญแจของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ ส่วนมากก็ยังว่านะผลิตภัณฑ์จากไม้มันก็มีปลายมันเนี่ย แต่ว่าคนไทยก็นิยมซื้อไป แค่นบ้านกันเด้อเนี่ยว่าบ้านนี้ดี อยู่แล้วรวยอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นความเชื่อของเขาเนาะเขาก็เฮ็ดมาให้ อันนี้ก็เป็น อนุสาวรีย์บ่แม่นเขาเอิ้นว่ารูปปั้น รูปจำลองของพญาพิสัยดาบหัก อันนี้ก็เป็นป้ายติดห้องนะห้องลูกรักนะ ไปติดใจอันนี้ฮะห้องหมูตุ้ย ก็สร้าง เฮ็ดมาขายเนาะ นี่ก็ให้ชมบรรยากาศให้ ร้านขายของเพิ่นเนาะ อันนี้เห็นอยู่นะนี่ดาบซามูไรเฮ็ดมาจากไม้ อันนี้ขายดีไอ้กระปุกใส่เงินนะส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าก็ซื้อไปไว้ในร้านเนาะ มันมีวงล็อกพร้อมขยับบ่ได้ มี หลายขนาดอันใหญ่ก็มีอันน้อยก็มี ไอ้จุกแดงๆนี่เป็น ยาดองเด้อ ยาดองก็คือไอ้เอา บ้านเราก็เอิ้นว่ายาฮากไม้แต่อันนี้มันบ่แม่นฮากไม้เนาะ อันนี้มันเป็นพวก คนไทยเอิ้นว่าสมุนไพรเมี่ยงต่างๆเนี่ย มาแล้วก็ไปดองเหล้าขาวเนี่ยว่า แล้วก็แก้เจ็บแอวแก้หั้นแก้นี้ไปแล้วก็ส่วนมากสรรพคุณอย่างเงี้ยแม่ไม้สะอื้นบ่รู้ว่าอีสะอื้นด้วยวิธีใดก็บ่รู้คือกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร่มรื่นดีนะ เบิ่งเลาะเบิ่งของกินตึงแม่นหนึ่งกัน อันนี้ก็อยู่เว้าเรื่องไอ้เนาะ ก็ขอให้ติดตามค่อยเด้ ค่อยก็พยายามให้มาให้เบิ่งด้วยความ ที่ว่ามีแรงบันดาลใจเนาะอยากเผยแพร่ชีวิตให้ คนลาวที่อยู่ในไทยเนี่ย ก็ใช้ชีวิตแบบใดไปแบบใดมันก็เป็นชีวิตบ้านๆเนี่ยว่าบ่ได้เลิศหรูบ่ได้อยู่ในเมืองแล้ว บ่ได้อยู่ในเมือง บ่ได้อยู่ในเมืองเลยบ่ได้ต้องเว้าว่าบ่ได้อยู่ในเมือง เป็นคนเด็กน้อยบ้านนอกนี่ล่ะ อันนี้ให้เป็น หม้อดินเผา มันก็มีลาบขม มีก๋วยเตี๋ยวมีร้านน้าส่วนมากก็เป็นแบบคนไทย ที่มีอาหารตามสั่ง แบบง่ายๆกินระหว่างทางเนาะ อันนี้ก็ มาหา คนขายของบ่มีนะบ่รู้ไปใด มาเบิ่งไอ้กระบี่ไล่เหี่ยมผานเนี่ยมีฮอดกระบี่ไล่เหี่ยมผานเนาะ
เนี่ยนวดขา
มาแล้วมาแล้วลองฟังเบิ่งเด้อ
ไอตัวนี้นวด 3 ตัว ขายไหมคะแม่ค้าสวย
ขายไม่ค่าแด้เนาะ
ขายไหมคะแม่ค้าสวยนี่สิเอาแขนมา
อันนี้
นะคะมันจะดีดเนี่ย เนี่ยค่ะ
อืม
เห็นไหมดีนะให้ฝากคนแก่คนเฒ่าเนี่ย
เออ อันนี้เขาเอาไว้ให้ยัง
หมายถึงราคาเหรอ เป็นไม้ของและ ดาบเด็กน้อยที่ครับเนี่ยไม้ที่ปักอ่ะ อันนี้ก็นวดหลังนวดสะบักได้ค่ะ
อ๋อ
อันเนี้ยไม้ช่วยเหลือตัวเอง เวลาไม่มีคนนวดต้องนวดเองค่ะพี่
ช่วยยังไง
ฮะ
ช่วยยังไง
ก็นวด
อ๋อนวด <chuckles> นึก
นวดตัวเองไงช่วยตัวเองอะ
อันนั้นแหละผมก็คิดลึกเลยเนี่ยไว้ช่วยเลย
คิดไปทำไมลึก
<chuckles>
นี่ยาต้มยาดองก็มีค่ะ
เหรอ
กินน้อยๆเป็นยากินเยอะๆก็เอวดี
เอวดีด้วย
เดินข้างหน้า2 ก้าวถอยหลัง3 ก้าว
<chuckles>
ได้โยกเหยียดเขี่ยเอวดีแต่คิดไปไกล
ฟัง
เอา
ฟังภาษาลาวรู้เรื่องบ่
ขำๆภาษาลาว อีสานเนี่ยเหรอ
ภาษาลาว
ประเทศลาว
เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะแสดงว่าอยู่ลาว ก็ลองพูดอะพี่อาจจะฟังได้
อืม ฟังพูด
ลาวกับอีสานก็คล้ายๆกันนะ
เออ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนะ
อันไหนฮะ
อืม
อันนี้พุทราจีน อันนี้ผลไม้กวนรวม
เออ
กล้วยกวนมะม่วงหิน
อืม <chuckles>
กะละแมที่ดังๆเนี่ย
เออ อันนี้
ไม่กดน้อยไปดูได้กันนั่นน่ะที่ปาด
ที่ป่า เดี๋ยวห้า
คนลาวเพิ่นก็พูดเพราะอยู่นะ
เดี๋ยวห้าซื้อของฝากกัน
ฮะ
ของฝากลาว
จ้า
ของฝากไปลาวสิเอาหยังไปฝากดี
อะไรดี อะไรดี
เออ
ฝากผู้ใหญ่หรือเด็กอ่ะนี่
ฝากฝากผู้ใหญ่
<laughs>
<laughs>
ผู้ใหญ่ หลายอย่างอะค่ะ
เออ
ชอบทานชอบปวดหลังปวดเอวก็ต้องเอาเป็นพวกยาไป
ยา
ยาต้มยาดองอะไรเงี้ยค่ะ
ยาดองเลยเหรอ เบิ่ง เบิ่งชื่อยาดอง
ฝากเด็กน้อยกะ
<chuckles> เบิ่งชื่อยาดองแล้วเป็นตาย้าน
ยางมัดผม เป็นตาญาติเลย
<chuckles>
เป็นแต่ทดลองสีหน้าทดลองเขาเรียก ทอดคางควาย
เออ
ต้มได้แก้ปวดเมื่อย
อืม
ปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอว
เออ